นิสสันนะครับ2ประตูคูเป้ RZ1 ภายนอกนะครับ สีสวย รุ่นนี้เป็นคาบู พวงมาลัย power นะครับ แม็กกระยางสวย เฉพาะแม็กยางก็คุ้มแล้วนะครับ สีโอเค ภาษีเต็มนะครับถึง1 กรกฎาคมดูภายในนะครับ เจ้าเดิมรักษาดีมาก เบาะกำมะหยี่นะครับไม่มีขาดข้างหลังนะครับ สวยนะครับแอร์เย็น นะครับ เพลงเพราะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทนะครับ ฟังเสียงเครื่องรถนี้วิ่งน้อยนะครับ123,000นะครับแล้วผมจะสตาร์ทแล้วนะครับ โอเคสตาร์ททีเดียวติดนะครับ แอร์เย็น เดี๋ยวเราไปดู เครื่องนะครับ เราดูเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับหน้าตาเดิมนะครับ นะบัวน้ำไม่ดันนะครับน้ำปกตินะครับ น้ำปกตินะครับ โอเค ก็วิ่งดีไม่ควนไม่ไอนะครับไม่มีควนออกอะไรออกนะครับ โอเคครับราคา ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ครับขอบคุณครับ